สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้มาอีกแล้วค่ะ มาออกกำลังกายลดหุ่นลดพุงกันนะคะ วันนี้เราจะมาแข่งกันนะคะ ว่าใครจะกระโดดสูงกว่ากันนะคะ <laughs> วันนี้โมนิกเข้ามาด้วยค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูก
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะ ว่าใครกระโดดสูงกว่ากันนะคะ
แม่ทำก่อน
แล้วเดี๋ยวเราทำพร้อมกันเลยค่ะ
ฮึฮึทำแบบนี้ได้
เอ่อเบิ่งอากาศมันนี่ก็ดีดีพี่น้อง
กระโดดได้นิดนึงแล้วก็คุ้ม
เดี๋ยวแม่ไปเอาโต๊ะมาตั้งก่อนลืมเอาขากล้องมาค่ะทุกคน
โอเคเดี๋ยวหนูรอนี่นะ
เอ๊ะ เดี๋ยวไปลากอันนี้มาก่อนพี่น้อง ลืมเอาที่ตั้งกล้องมาซะ
แม่ไปก่อน
มาก่อนมันต้องเป็นยังก่อน สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราสิมาแข่งขันกันพี่น้อง ผู้ใดสิโดดสูงกัน อ่ะ
แม่แม่ทำก่อน
โมนิกเดี๋ยวเอาทำพร้อมกันก่อนลูก เดี๋ยว
<laughs> มันลงมากกับแม่
อันนี้เด้อทำยังไง
<laughs> โอเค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  Jeg er lidt bange. Okay. Okay. Nu skal vi se med en og en, hvem
อ่ะ ลองโมนิกสิคะ
der tre, to, en.
โอ้ยโมนิกเขากระโดดสูงค่ะทุกคน โอ้ยหันละ <laughs> โอ้ย
ทำแบบนี้ก็ได้ดู
กระโดดสูงมาก
หนึ่งสองสาม
แม่กลัวมันขาดอะสิ
หนึ่งสองสามแม่ดูหนูทำได้
เอ๊ะ
แม่ดูนะ
โมนิกเก่งจังเลย
หนึ่งสองสาม
เออเก่ง
หนึ่งสองสาม
แม่กลัวมันขาดแต่แม่กระโดดอ่ะ เอาไหน
เหนื่อยมากอะ
ไหนให้แม่ใหม่ที่ยังไง
เออมันเหนื่อยมากอะ
อันนี้เขาจะขุดหลุมนะคะ เขาจะฝังอันนี้ลงโมนิก
To.
เนี่ย
Nej, men tag lige min hat.
เนี่ย
Jeg skal vise jer noget meget sejt. tre,
เหนื่อย
to, en.
เนี่ย เฮ้ยเก่งเอาใหม่เอาใหม่กระโดด
Tre,
ดูโมนิกเขากระโดดนะคะทุกคน
to, en. Nej. Tre, to, en.
โอ้ยกระโดดบ่ไหวดอกพี่น้องปวดหัว วินหัว
ปวดเยี่ยว
บ่ได้ออกกำลังกายโดนบ่ได้กระโดดแบบนี้โดนเนาะค่ะ มากระโดดเทียหนึ่งกับวินหัว
Tre, to, en.
เด็กหน่อยเขาเจ้ากระโดดเล่นตลอด ก็เลยบ่มีผลเอียง <laughs> ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปกินข้าวกันต่อ
ดู ดู แล้วกันหนูยังไม่เสร็จ โอเค
<laughs> กระโดด เศร้าแหบแหบ ไง อากาศร้อนค่ะ ใส่เสื้อผ้าหนาๆก็ร้อน
เสร็จแล้ว
อ่ะ
เหนื่อย
ฝากช่องแม่หน่อยอ่ะ อ่ะให้หายใจนิดนึง ให้เพาเสื้อหายใจนิดนึง บอก เอฟ ซี แม่หน่อยค่ะ
อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม
กดไลค์
กดไลค์ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ทำอีกทำผิด
วิ่งวิ่งให้ไว วิ่งให้ไวๆเลยไว
ไม่ได้เดี๋ยวหนู
ไวที่สุดเลย ไหนจับดูหัวใจที่เต้นแรงไหม อุ้ยหัวใจมันอีกเต้นตุบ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 
เต้นตุ๊บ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  เหนื่อย เหนื่อย
เหนื่อยไหมคะ
หัวใจแป้ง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 เลย
แล้วโมนิกชอบไหมคะกระโดดแบบนี้
ชอบ
เดี๋ยวจะได้มาบ่อยๆเนาะมากระโดดเนาะ
แม่กลัวมันหักเหรอ <coughs> แม่กลัวมันหัก ถ้าแม่เหนื่อยแม่นอนลงเลยนะ
เสียงโมนิกเศร้าแหบแหบเลย <laughs>
ย่า
เขาปิดหมดนี่ ไม่มีคนเลย
อืม
Det det lukker.
ตรงนี้
Hvorfor de lukker alle steder?
Nå, fordi det er ferie. อันนั้นเป็นบ้านคนเหรอ
สงสัยจะได้ไปกินใกล้ๆบ้านเราละมั้งเนี่ย สงสัยจะได้ไปกินใกล้ๆบ้านเราอะ ข้าวอะ ไอติมร้านนี้ก็ปิด เดี๋ยวเราจะกลับรถตรงนี้แหละ
อืมหนูชอบที่เอาหัวขึ้นอะ
ไหนตัวไหนอะเอาตัวนั้นเหรอเออใช่ใช่มีหู
อันอันที่สี อันที่
หูสีขาวไอ้หูสีดำนะ
เออ
เออใช่
อันนั้นอะ อันนี้ ที่บอก หนูชอบอันนี้ นี้สวยมากเลย
ตัวตัวเมีย
ไม่รู้
ใช่
บ๊ายบาย เปิดสองอัน
กินโคลากันนะคะ โมนิกกินอะไรอ่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างนอก
Okay, jamen så, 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 så er det vigtigt. Så er det vigtigt.
ไหนอะ
Kigger du?
อืม
Mm.
อืม
Kigger du?
มันฝรั่งทอดนะคะ แล้วก็
ดู ดูเอาวันนี้
เบอร์เกอร์ วันนี้กินเบอร์เกอร์
Så kan så gør vi sådan der, mor.
กัน เบอร์เกอร์เนื้อหืม
Prøv at se. Så kan vi gøre sådan der.
ไหนอะเราเปิดที่โมนิกสั่งอะไรคะ
แค่ห้าเอง
ไหนอะ
เราสั่งห้าแต่หนูนึกว่ามันเป็น
ห้าชิ้น
มันเป็นเยอะอีกอะ
อ่ากินไม่หมดไม่หวาดไม่ไหวเนี่ยอะชิมเลย
กินหมู
Den må godt have samtidig med, at der kommer det der øh, stærke lige have det der kick af
อร่อยไหมคะ
อืม
frisk lime.
ไหนจิ้มกับอะไร
ร้อย
ไหนให้แม่จิ้มหน่อย
Kan du huske det?
อืม
นี่เบอร์เกอร์ของมัว mushroom เนี่ย
แม่เอาแบบไหน
นี่ไง
Easy mushroom
เนี่ยน่ากินมาก อันนี้อร่อย มันจะออกเผ็ดๆนิดนึง
เอา อีกครั้งหนึ่งแม่เอาเอาแบบไหนอ่ะ
บรรยากาศร้านกาแฟ
ได้
อ่ะโมนิกไปสั่งเลยลูก
คุณแม่คะได้กาแฟได้แล้วค่ะ
โอ้ย น่ากินจังเลยกาแฟแก้วละสามห้าโครนนะคะ คาเฟ่ลาเต้ทานกาแฟค่ะ
เอามาจากตรงนั้นนะเอามาจากตรงนั้น
เนาะ
เอามาจากตรงนั้นเนี่ยคนก็มีเยอะแยะมีร้านสวัสดีค่ะ เอิ่มเพิ่งไปซื้อกับข้าวแล้วนะคะ เอิ่มช่วยคุณแม่ไปทำงานด้วยนะคะ แม่ก็เลยซื้อของเล่นให้ เดี๋ยวไปเปิดที่บ้านเลยนะคะ บ๊ายบาย